ชาวเชียงใหม่ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์แห่งความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่อีกครั้ง เมื่อนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทยคว้าชัยชนะได้รับเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 31 ณ กรุงฮานอย ประเทศเวียดนาม เมื่อวันที่ 17-22 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมา เทศบาลตำบลหนองแฝก ร่วมกับอำเภอสารภี จัดงานต้อนรับและเชิดชูเกียรติให้แก่ 2 นักกีฬาเหรียญทอง พร้อมมอบโล่เชิดชูเกียรติ ช่อดอกไม้และพวงมาลัย เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทย ลูกหลานชาวสารภีจังหวัดเชียงใหม่ โดยนายเลอยศ พุทธชิโนรสกุล นายอำเภอสารภี ร่วมกับนายอนุชาแสงสว่าง นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองแฝก นายชัย ชัยชนะ ประธานเครือข่ายชุมชนชัยชนะ และคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม ประธานศูนย์กีฬา รวมถึงพนักงานเจ้าที่เทศบาลตำบลหนองแฝก อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดพิธีต้อนรับและเชิดชูเกียรติให้แก่ 2 นักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทย ที่คว้าชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ อันเป็นเกียรติยศและชื่อเสียงสำหรับชาวไทยทั้งประเทศ ณ ลานอเนกประสงค์เทศบาลตำบลหนองแฝกก็คือ นางสาวลักษิกา กันละหะหรือน้องเกณฑ์ คว้าชัยชนะเป็นนักกีฬาเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาแบดมินตัน นางสาวพรณพันธ์พวงไม้มิ่งน้องเกรซ คว้าชัยชนะเป็นนักกีฬา2เหรียญทองประเภท4คนและ2คน และนักกีฬาและเหรียญทองแดงประเภท4คน ในการแข่งขันกีฬาพายเรือคายัก นายชัย ชัยชนะประธานเครือข่ายชุมชนได้ร่วมแสดงความยินดีกับครอบครัวของนักกีฬาและหารือร่วมกันในการส่งเสริมการกีฬาระดับท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนให้เยาวชนในพื้นที่ได้ให้ความสำคัญกับการเล่นกีฬาเพื่อพัฒนาศักยภาพของชุมชน โดยอาศัยความสำเร็จของนักกีฬาเหรียญทองทั้งสองคนนี้ โดยนายจงกฤษ กันละหะ ผู้เป็นพ่อของน้องเกณฑ์และนางสาวลักษิกากันละหะ นักกีฬาเหรียญทองแบดมินตันได้บอกกับนายชัย ชัยชนะว่า กว่าจะมีวันนี้ได้น้องเกณฑ์เริ่มเล่นกีฬาแบดมินตันมาตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นป.4 และฝึกฝนอย่างมีวินัยมาโดยตลอดจนกระทั่งประสบความสำเร็จคว้าชัยชนะในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติได้รับเหรียญทองประเภทหญิงเดี่ยวขณะที่เรียนอยู่ชั้นม.6 และกีฬาซีเกมในครั้งนี้น้องเกณฑ์นั้นติดเป็นนักกีฬาทีมชาติเป็นครั้งแรกและประสบความสำเร็จรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่ลูกสาวทำให้ครอบครัวชุมชนและประเทศชาติมีชื่อเสียงมีเกียรติ ส่วนทางด้านคุณแม่ของน้องเกณฑ์บอกว่าดีใจที่มีวันนี้ช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนลูกสาวมาโดยตลอด 15 ปีเต็มกว่าจะมีวันนี้ และขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้องและประชาชนทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับลูกสาวของแม่มาโดยตลอดจนได้ประสบความสำเร็จในวันนี้ครับ News24 สถานีประชาชน สามารถเมฆใจดีรายงาน